สงสัยอยู่บ้านนานไป ใหม่ดาวิกาลิปซิงค์ลีน่าจังอย่างฮา คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เรียกเสียงฮาลั่นให้ได้คลายเครียดจากสถานการณ์โควิดช่วงนี้ครับสำหรับนางเอกสาวอย่างใหม่ดาวิกา โฮร์เน่ เมื่อสวมคาแรคเตอร์เป็นลีน่าจัง และยังจัดเต็มแต่งตาสีสันฉูดฉาดเลียนแบบต้นฉบับ แถมยัง inner แรงจนแฟนๆนะครับขำกันหนักมาก โดยใหม่นะครับได้ลิปซิงค์วลีเด็ดในตำนาน คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ของลีน่าจัง เมื่อตอนที่แฟนรายการนะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามเรื่องของสัญญาณอากาศของช่องดาวเทียม ที่ขาดขาดหายหายพร้อมกับแคปชั่นที่ระบุว่า อยู่จังหวัดอะไรคะ สงสัยดาวิจะอยู่บ้านนานไป ฮ่าฮ่าฮ่าทำเล่นๆนะ ปลอขอบคุณแฟนๆที่เอาคลิปนี้ไปตกแต่งให้นะคะ ซึ่งก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆอย่างท่วมท้น เรียกว่าฮากันหนักมากครับ และก็ต้องขอขอบคุณที่สร้างเสียงหัวเราะ ช่วยคลายเครียดในช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ